รายการที่1นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะมีเนื้อโรยมวลสารแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่1นะคะส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆกันนะคะจะมีโรยมวลสารแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่1นะคะ ต่อไปรายการที่2นะคะ นี่นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่2นะคะด้านหลังจะมีพญาครุฑแบบนี้เลยนะคะน้องส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆเลยนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังจะมีพญาครุฑนะคะองค์นี้เนื้อผิวออกสีดำๆหน่อยนะคะน่าจะเป็นคราบรักนะคะ ต่อไปรายการที่3นะคะรายการที่3นะคะเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะคะ พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกล้วยนะคะองค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะ เป็นรายการที่3นะคะ ต่อไปรายการที่4นะคะรายการที่4นะคะเป็นพระ สมเด็จนะคะมีหน้ามีตามีโรยเส้นเกศานะคะองค์นี้เป็นรายการที่4นะคะส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆกันเลยนะคะ รายการที่5นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ เส้นได้นะคะองค์นี้จะมีคราบรักตรงขอบข้างด้วยนะคะคราบรักปิดทองนะคะตรงสีแดงๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่5นะคะ ต่อไปรายการที่6นะคะรายการที่6นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้มีคราบทองติดด้วยนะคะนี่น่าจะเป็นคราบปิดทองนะคะพี่องค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ ส่องให้ดูให้ชมกันแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่6นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่7นะคะรายการที่7เป็นพระสมเด็จรายการนี้เลยนะคะเดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะองค์นี้นะคะมีเส้นเกศามีหน้ามีตานะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่9นะคะส่องให้ดูให้ชมกันแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่10นะคะรายการที่10เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะด้านหลังพระแม่ธรณีบีบน้ำมวยผมนะคะองค์นี้นะคะด้านหลังมีโรยมวลสารด้วยนะคะเป็นรายการที่10นะคะ ต่อไปรายการที่11นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่11นะคะส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆแบบนี้เลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่11นะคะเป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อไปนะคะ ต่อไปรายการที่12นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะวัดโคสิตารามนะคะด้านหลังหนุมานนะคะปี2521ที่ระลึกในงานผูกพระศรีมานะคะองค์นี้เป็นรายการที่12นะคะต่อไปรายการที่13นะคะเป็นพระ สมเด็จนะคะเป็นพระสมเด็จขี่ครุฑนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่13นะคะ ต่อไปรายการที่14นะคะเป็นพระหลวงพ่อไปนะคะเป็นหลวงพ่อไปที่ระลึก2478นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่14นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่15นะคะรายการที่15เป็นเหรียญพระนาคปกนะคะที่ระลึกครบ8รอบนะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะองค์นี้เป็นรายการที่15นะคะต่อไปรายการที่16นะคะรายการที่16นะคะเป็นพระอาจารย์สุริยันนะคะเป็นหลวงพ่อสุริยันนะคะปี2564นะคะเป็นรุ่นรับเสด็จรุ่นแรกนะคะองค์นี้เป็นรายการที่16นะคะ ต่อไปเป็นเหรียญบาทน้ำมนต์นะคะหลวงปู่ศิลานะคะรายการที่17นะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์องค์นี้เป็นรายการที่17นะคะต่อไปรายการที่18นะคะเป็นเหรียญเป็นพระกิ่งนะคะพระกิ่งหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะองค์นี้เป็นรายการที่18นะคะ ต่อไปรายการที่19นะคะเป็นพระหลวงปู่ดูนะคะวัดสแกนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูวัดสแกปี 2525 นะคะรศ200นะคะ ด้านหลังเขียนแบบนี้นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 19 นะคะ ต่อไปรายการที่ 20 นะคะ เป็นเหรียญพญาภารีนะคะลงยาสีเขียวนะคะเรียมกรอบกันน้ำเก็บผิวให้พร้อมแขวนได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 20 นะคะ ต่อไปรายการที่ 21 นะคะ เป็นพระหลวงพ่อสุริยันรุ่นหนึ่งนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นนะคะ จังหวัดมหาสารคามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 21 นะคะ ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ เป็นเหรียญพ่อท่านนุ้ยนะคะ ปีพศ 2538 นะคะ ที่ระลึกในการสร้างมณฑปนะคะ องค์นี้นะคะมีรอยจานด้านหลังด้านหน้าแบบนี้เลยนะคะ เป็นรายการที่ 22 นะคะ ต่อไปรายการที่ 23 นะคะ เป็นเหรียญพระปิดตานะคะ พระผงนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะคะ ฝังตะกรุด2ดอกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 23 นะคะ ต่อไปรายการที่ 24 นะคะ เป็นเหรียญตัดชิดนะคะ หลวงปู่ทิมนะคะ มีต่อโค้ดนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 24 นะคะ ต่อไปรายการที่ 25 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ที่ระลึกในงานผูกพระศรีมาปี 2521 นะคะ ด้านหลังหนุมาน องค์นี้เป็นรายการที่ 25 นะคะ ต่อไปรายการที่ 26 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งหลวงพ่อกล้วยนะคะ พระกิ่งรุ่นหนึ่งนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 26 นะคะ ต่อไปรายการที่ 27 นะคะ เป็นพระ รายการที่ 27 นะคะ เป็นพระหลวงปู่ศิลานะคะ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 27 นะคะ ต่อไปรายการที่ 28 นะคะ เป็นพระสมเด็จม้วนนะคะ เป็นพระสมเด็จม้วนแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 28 นะคะ ต่อไปเป็นเหรียญราชการเหรียญจุฬาลงกรณ์นะคะ รัชกาลที่ 5 นะคะ เหรียญจุฬาลงกรณ์เหรียญ1บาทช้าง3เศียรนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 29 นะคะ ต่อไปรายการที่ 30 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ จังหวัดพิจิตรนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อเงินกับหลวงพ่อพิษนะคะ วัดระฆัง วัดระฆัง วัดขมัง วัดขมังนะคะ วันเสาร์ที่ 5 เดือน 5 เมษายนนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 30 นะคะ ต่อไปรายการที่ 31 นะคะ เป็นสมเด็จโตนะคะ เป็นเหรียญสมเด็จโตนะคะ องค์นี้ปี 2521 นะคะ เป็นรายการที่ 31 นะคะ ต่อไปรายการที่ 32 นะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์สุริยันนะคะ วัดป่าวังน้ำเย็นปี 2557 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 32 นะคะ ต่อไปรายการที่ 33 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 33 นะคะ เป็นหน้าฝรั่งแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่ 34 นะคะ เป็นพระจักรพรรดินะคะ พระจักรพรรดินะคะกฐินปี 60 นะคะ หลวงพ่อหวันวัดคลองคูนนะคะ เป็นเหรียญกฐินหลวงพ่อหวันนะคะ รายการที่ 34 นะคะ ต่อไปรายการที่ 35 นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ รุ่นนารายจักรนะคะ พระ หลวงปู่มหาศิลานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 35 นะคะ ต่อไปรายการที่ 36 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ เหรียญ มหาพุทธาภิเษกพิธีเสาห้านะคะ ปี 2564 บารมีสิริจันโทนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 36 นะคะ ต่อไปรายการที่ 37 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ตัดปีกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ตัดปีกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 37 นะคะ ต่อไปเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัด หลวงพ่อสุดนะคะ วัดกาหลงปี 17 นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 38 นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ 39 นะคะ รายการที่ 39 นะคะ เป็นพระสมเด็จจิรดานะคะ องค์นี้เนื้อ ชุบกระไหล่แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 40 นะคะ ต่อไปรายการที่ 41 นะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ พระกิ่งนะคะ องค์นี้นะคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ เหมือนถือลูกแก้วนะคะ 2 ลูกเล็กกับลูกใหญ่แบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 41 นะคะ ต่อไปรายการที่ 42 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตัวหนังสือนะคะ หลวงปู่ทวดด้านหลังตัวหนังสือเขียนว่าวัดบวรวิเวศวิหารนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 42 นะคะ ต่อไปรายการที่ 43 นะคะ เป็นหลวงพ่อกล้วยนะคะ บริษัทโตโยต้าสร้างถวายบูชาครูนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 43 นะคะ ต่อไปรายการที่ 44 นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ เนื้อโลหะนะคะ ขี่เม่นนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 44 นะคะ รายการที่ 45 นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ 46 นะคะ เป็น นางพญานะคะ ด้านหลังจะมีรอยปั๊มแบบนี้เลยนะคะ 47 นะคะ เป็นเหรียญพันพันล้านนะคะ หลวงปู่มหาศิลานะคะ รุ่นถวายซื้อที่ดินนะคะ รุ่นพันพันล้านนะคะ ปี 2566 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปที่ระลึก 2478 นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 48 นะคะ ต่อไปรายการที่ 49 นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังหมู 9 ตัวนะคะ หลวงปู่ทวดหลังหมู 9 ตัวนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 50 รายการสุดท้ายนะคะ ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ สวัสดีค่ะ